สวัสดีค่ะ ชื่อกมลพรตาใจชื่อกิ๊กค่ะ มีปัญหาสุขภาพเรื่องต่อมน้ำเหลืองโตค่ะ แล้วก็เนื้องอกค่ะ ตรงบริเวณตรงคอข้างซ้ายค่ะ สาเหตุเกิดจากเราทำงานโรงงานค่ะ ทำมา ยี่สิบ ปีก็เลยมีสารพิษตกค้างในร่างกายค่ะ เริ่มแรกก็มีการปวด ปวดตรงต้นคอแล้วก็บวม เราไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะ ก้อนโตขึ้นมากแบบ คอเราปกติแล้วอยู่ๆมีก้อนอะไรอ่ะ ก้อนเท่ากำปั้นเลยอยู่ตรงคอนะคะ แล้วก็ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า เราอ่ะเป็นก้อนเนื้อใหญ่ไม่ใช่ต่อมน้ำเหลืองธรรมดา หมอก็บอกว่าถ้าเราจะผ่า ห้าสิบห้าสิบ ครึ่งผ่าแล้วเราไม่รู้ว่าหายหรือเปล่า เครียดมากเพราะว่าเราดูแลพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัวลูก ลูกก็ยังเล็กแล้วก็เรียนอยู่นะคะ เรายืนอยู่เนี่ยเราดูแลทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดขาดเราไปคนนึงอ่ะ ครอบครัวเราจะทำยังไง อ่ามีคนเขา แนะนำ คนนี้เขาชื่อคุณอาติ๊กอยากดัน เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดี แล้วเราก็มาศึกษาแล้วก็ทานตัวนี้เลย ไหนๆก็จะตายแล้ว ทานให้มันรู้ไปเลยว่ามันดีไม่ดี ทานทุกสีที่มีทานวันละสี่สิบห้าเม็ด อยากพิสูจน์มันว่าเป็นยังไง พอเราไปอีกทีหนึ่งสามเดือน คุณหมอบอกว่า ไม่ต้องมาผ่าแล้วนะ เพราะว่าก้อนมันไม่มีแล้ว แล้วก็เชื้อตรวจแล้วเรียบร้อยไม่มีอะไรเลย ต่อมน้ำเหลืองคุณก็เป็นปกติแล้ว เรื่องสุขภาพคนในครอบครัวทุกคน แล้วก็เรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ชีวิตเป็นอยู่ประจำวัน ทุกวันนี้ไม่ลำบาก ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินค่ะ ที่เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ
ครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คีโม ผลเลือดค่ามะเร็งลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ลามต่อมน้ำเหลือง ลามตับ ลามไปปอด แล้วก็กระดูกค่ะ นงรักนะคะ บุญเก่า อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ อาชีพเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นพนักงานต้อนรับภาคพื้นกับสายการบินแห่งชาติของเรานะคะ ปัจจุบันเป็นแม่บ้านค่ะ ด้วยปัญหาสุขภาพนะคะ เมื่อ สาม ปีที่แล้วคำเจอก้อนที่เต้านมนะคะ แล้วก็ไปทำการตรวจ ตรวจละเอียดทั้งแมมโมแกรม ทั้งอัลตราซาวด์คือเป็นระยะที่สองที่เต้านมต่อมน้ำเหลือง ตัดสินใจหาทางเลือกไม่ยอมรักษาแบบผ่าตัดแล้วก็คีโมฉายแสง แล้วก็ใช้ทางเลือกก็มีใช้งานวิจัยใช้หลายอย่างค่ะ ผ่านไปหนึ่งปี ก็มีอาการเหนื่อยหอบนอนไม่ได้ หายใจไม่ออกแล้วก็ไอหนักถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างฉุกเฉิน ด้วยภาวะน้ำท่วมปอดค่ะ แล้วก็แอดมิด สิบเก้า วันค่ะ เดรนน้ำออก เจ็ด ลิตร เนื่องจากภาวะเยื่อหุ้มปอดเริ่มจะมีมะเร็งลามไปแล้ว ในช่วงเวลา สิบเเก้า วันที่อยู่โรงพยาบาลนะคะได้ถูกส่งตัวไปทุกแผนกที่คาดว่าจะลามไปค่ะสุดท้ายหวยออกทุกที่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปอดไม่ว่าจะเป็นกระดูกแล้วก็เต้านมต่อมน้ำเหลืองทุกที่ระยะที่สี่ plus นะคะยังไงก็ผ่าก็ไม่มีประโยชน์ต้องเก็บกันไว้แล้วอยู่ดูแลกันไปตามอาการนะคะสาเหตุเนี่ยกรรมพันธุ์หนึ่งนะคะสำหรับโรคนี้เพราะทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเองซึ่งเมื่อก่อนพี่ทำงานพี่เข้าเข้าชิปค่ะเช้าดึกเช้าดึกเช้าดึกเช้าหยุดซึ่งการพักผ่อนไม่เป็นเวลาอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญพักผ่อนน้อยไม่ได้ดูแลตัวเองกำลังกายไม่ได้ออกเลยค่ะก็ในเมื่อเป็นสี่ plus แล้วใช่ไหมคะไหนๆก็ไหนๆก็ต้องทุกทางอะค่ะทางการแพทย์เคมีบำบัดก็จะไวแต่หมอก็ไม่รับรองว่าเราจะหายไหมช่วงที่พักผ่อนรอมาทำเคมีบำบัดเนี่ยค่ะก็หาทางเลือกเผื่อจะมีทางรอดนะคะก็มาเจอผลิตภัณฑ์สารอาหารที่นำเข้าจากอเมริการะยะสี่แล้วรักษาตามอาการก็คือมีแค่รอดกับไม่รอดพอเข้าไปเสิร์ชไปหาความรู้นะตรงนี้จากผลิตภัณฑ์สารอาหารครบองค์รวมไหนๆก็ไหนๆก็เลยทานตัวนี้ค่ะแล้วก็ควบคู่กับการทำคีโมครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คีโมผลเลือดค่ะค่ามะเร็งลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รักษามาใช้เวลาแปดเดือนค่ะค่ามะเร็งตอนนี้เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะในร่างกายเนี่ยค่ะช่วงแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่กับการการทำคีโมนะคะผลเลือดหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณหมอที่รักษาค่ะถามว่าไปทานอะไรมาจริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากจะบอกกันนะคะเพราะว่าถ้าบอกไปหมอทุกท่านทุกที่ก็จะให้หยุดใช่ไหมคะเคยเจอเนาะว่าให้หยุดนับจากวันนั้นทั้งคีโมฉายแสงเสร็จเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยยังไงคือไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆไม่ซุดไม่มีอาการข้างเคียงที่ว่าทานไม่ได้แผลในปากนู่นนี่นั่นไม่มีค่ะก็ขี่มอไซค์ไปคีโมทุกวันแล้วก็ซ้อนมอไซค์ไปฉายแสงทุกวันพอเสร็จก็จะประมาณเดือนมีนาค่ะครบคอร์สขับรถไปเที่ยวอุดรคนเดียวค่ะไม่มีอาการข้างเคียงเลยนอกจากผมที่ร่วงเพราะว่ามะเร็งตัวนี้ยาที่ใช้ทำให้ผมร่วงนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้แปดเดือนค่ะที่ใช้ผลิตภัณฑ์คือตรวจทุกเดือนค่ะเพราะระยะสี่ลามไปทุกที่แล้วเนี่ยหมอเขาขอดูใกล้ชิดเดือนละครั้งค่ามะเร็งตอนนี้เหลือสองไปรอบหน้าน่าจะไม่เหลือแล้วไหมคะสำหรับทุกท่านที่เป็นมะเร็งหรือเพิ่งทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะคะอย่าเพิ่งช็อกอย่าเพิ่งตกใจค่อยๆคิดการรักษาแผนปัจจุบันยาดีมากทางเลือกก็มีอีกหลายทางปรึกษาแล้วค่อยๆคิดค่ะว่าจะใช้ทางไหนหรือถ้าใช้ทั้งสองทางควบคู่กันผลที่ได้ออกมาก็จะเร็วขึ้นเราก็จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ไวขึ้นนะคะสุขภาพก็จะกลับมาดีขึ้นหมอแผนปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นคีโมฉายแสงหรืออะไรทุกอย่างหมอก็ไม่การันตีนะคะว่าเราจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะไม่มีค่ามะเร็งเหลือแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะลองศึกษาดูนะคะมีทางเลือกมีทางรอดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวราพรแสงตาขุนค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแหม่มค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ เมื่อประมาณสิบ สิบเดือนที่แล้วอะค่ะ คำเจอก้อนที่เต้านม ตอนนั้นประมาณประมาณเซนหนึ่งค่ะ ก็เช้ามาก็เลยไปหาหมอเลย ไปหาหมอ แล้วหมอก็ คลำ ก็คือหมอก็ยังวินิจฉัยว่าเป็น เป็นก้อนปกติค่ะ แล้วก็ไปหาหมออยู่แบบนี้เรื่อยๆ ประมาณ สองอาทิตย์ค่ะ สองอาทิตย์มีอาการปวด ปวดมากค่ะ ก็คือตอนนั้นต้องถือเหมือนเรียกได้ว่าต้องถือนมเลย ถือนมเดินเลย คือปวดมากอะค่ะ ค่ะ แล้วก็เลยไปหาหมออีก หมอก็เลยนัดผ่าตัด ตอนนั้น แล้วก็รอฟังผลอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ พอฟังผลออกมาหมอบอกว่าเป็นกึ่งมะเร็งค่ะ เป็นกึ่งมะเร็ง แล้วก็ ให้เรามาหาหมอเรื่อยๆ ก็คือทุกเดือนทุกเดือน ก็มีวันหนึ่งรู้สึกว่ามันตึงๆที่แผลที่ว่าผ่ามาค่ะ ตึงมาก แล้วก็เลยไปหาหมอ หมอก็นัดซาวเลยอีกวันหนึ่ง ค่ะ ซึ่งตอนนั้นจากตอนแรกหนึ่งก้อนใช่ไหมคะ วันนั้นที่ซาวอะค่ะ คือมันกลายเป็นสิบกว่าก้อน คือตอนนั้นตกใจมากอะค่ะ คือทำอะไรไม่ถูกเลย แต่ก็ยังคิดอยู่ในใจว่า เฮ้ย เราคงไม่เป็นอะไรร้ายแรงกว่านี้ ก็คือคิดอยู่เสมอ คิดแต่ในทางที่ดี แล้วหมอก็นัดผ่าตัด ผ่าตัดออกมาก็คือ คว้านให้ลึกกว่าเดิม คว้านให้ลึกกว่ารอบแรกที่ผ่ามา ค่ะ แล้วก็เพื่อจะนำชิ้นเนื้อตรงนั้นนะคะ ไปตรวจดูว่าเราเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเนื้อดี อีกหนึ่งอาทิตย์หมอก็นัด ฟังผลชิ้นเนื้อค่ะ แล้วผลที่ออกมาก็คือว่า หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นนะคะ สุดสุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ สุดหนักมาก แล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเค ต้อง ต้องตัดนมทิ้งนะ ก็คือต้องตัดให้เร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนั้นก็สุดแล้วอะค่ะ สุดตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าเต้านมทิ้ง คือสุดสุดแล้วอะค่ะ พอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีก มันมันยิ่งสุดสุดสุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถึงขั้นจะไปพบจิตแพทย์อะค่ะ แล้ว ผ่าได้ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ได้มาเจอ พี่อู๊ดกับคุณพึ่งค่ะ เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้หนึ่งอาทิตย์ ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมา ทำไมแผลถึงแห้งไวจัง คือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะ มันจะไม่แห้งไวแบบเร็วมากขนาดนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ เมื่อก่อนเคยคิดว่าเงิน สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ สุขภาพสำคัญที่สุด ค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะคะ ที่ทำให้แหม่มมีวันนี้ได้
สวัสดีค่ะวลีค่ะ เคยเป็นเกี่ยวกับเนื้องอกในรังไข่อะค่ะ ประมาณเจ็ดเซนได้ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับพังผืดในมดลูกด้วยค่อนข้างหนาเนาะ ก่อนที่จะมีอาการก็คือไม่เป็นประจำเดือนมาประมาณสามปีค่ะ พอประมาณเข้าปีที่สามอะค่ะ เริ่มมีอาการปวด ปวดมากขึ้น ปวดรู้สึกว่ามีการผิดปกติละ ก็เลยทำการ ไปหาคุณหมอ พอไปก็ไปทำการตรวจ เอ็กซเรย์ทุกอย่างเลยที่เขาทำการค่ะ ประมาณน่าจะประมาณ หมื่นห้าพัน ได้ค่ะ ทำการตรวจครบเลยทั้งมะเร็งทั้งอะไรค่ะ ใช่ แล้วคุณหมอก็บอกว่าเป็น เนื้องอกในรังไข่ค่ะ ประมาณเจ็ดเซนได้ แล้วก็ มีพังผืดค่ะ ที่มดลูกค่อนข้างหนามากเลย เกิดจากภาวะที่ประจำเดือน มีการฝังตัวไว้ค่ะ ที่ ไม่หลุดออกมาประมาณนี้ ก็ ไปที่นั่นเราก็จะมีการเช็คอินปกติเนาะว่าเรามาโรงพยาบาลที่นี่เพื่ออะไรค่ะ แล้วก็พอดีเพื่อนนะคะเห็น ในเฟซว่าก็เลยทักมาถามว่าไปทำอะไรที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนาะ พอดีเพื่อนอยู่ที่บริษัท Happy เอ็ม พี เอ็ม อยู่ก็เลยบอกว่างั้นลองเอาอ่า ผลิตภัณฑ์ไปทานดู ใช่ก็เลยได้มาทานสองกระปุกเนาะก็คือสีเหลืองแล้วก็สีส้ม ทานไปประมาณอาทิตย์กว่าๆได้ค่ะ จะเริ่มมีอาการปวดท้องน้อยมากขึ้น แต่ว่าปวดพอทนได้เหมือนมีอะไรจะหลุด ใช่ปะ พอตอนเย็นนะคะ อาบน้ำ ก็จะมีหลุดออกมาเลย จากช่องคลอดค่ะ ประมาณเท่าลกแมวเลย จะเป็น เหมือนใยๆหรือเหมือนเลือดเสียค่ะ เป็นขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน ก็คือเท่ากับลกแมวที่คนเคยเห็นเนาะ เริ่มทานไปเรื่อยๆประจำเดือนก็เริ่มมาเดือนแรกก็จะเป็น ไม่ได้เป็นเลือดอยู่ยังจะเป็นสีช็อกโกแลตและเป็นใหญ่ๆอยู่ค่ะ ยังไม่ได้เป็นเลือดเท่าไรเหมือนมันกำลังล้างออกมา ใช่ แล้วก็ พอประมาณเดือนที่สองที่สามก็จะเริ่มเป็นสีแดงปกติค่ะ ทุกวันนี้ก็ประจำเดือนก็มาปกติแล้ว ขอบคุณพอเรตีนะคะ ที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติทั่วไปเลยค่ะ
คือเป็นมะเร็งปากมดลูก คือเริ่มต้นตั้งแต่คลอดลูกพศสามสี่แล้วก็ทำหมัน มาทรุดตัวอีกทีคือพศห้าสิบสี่อาการปวดท้องทรมานเวียนหัว คลื่นไส้ เลือดออกมาเยอะลูกก็เลยพาไปตรวจสุขภาพศูนย์มะเร็งก็เลยบอกว่าป้าเป็นมะเร็งแล้วนะ ป้าก็บอกว่าเป็นก็เป็นถ้าผ่าตัดให้ป้าก็ผ่าตัดไปเถอะหลังผ่าตัดสองเดือนปวดมดลูก แล้วก็เหนื่อยหอบทานข้าวได้น้อย คือสภาพร่างกายในตอนนั้น คือตัวเองจะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว จนบอกลูกบอกว่า ถ้าแม่ตายเผาที่กรุงเทพนะ ไม่ต้องเอากลับต่างจังหวัด พอมาเจอเซเนตินภายในอาทิตย์เดียว ฟื้นตัวขึ้นได้เลย ทานข้าวได้เยอะ แล้วผมก็ผมก็ดกหนาขึ้น ผิวพรรณดี